ตอนนั้นชุดเนี้ยมันเหมือนทำสารแล้วใบมันไม่เข้ม ชุดเนี้ยดอกเนี้ยดอกดอกชุดนี้คือดอกที่เรามาเนี่ย
อันนี้เขาปลูกสับหว่างหรือว่าไง
นี่เราออกแปลงกันอีกแล้วนะครับแปลงนี้จะเป็นแปลงเหมือนอากาศใหม่ๆนะครับ ที่บ้านเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยเราจ้าเลยอยู่ใกล้ริมชายแดนมากๆครับ อากาศจะค่อนข้างแห้ง ส่วนใหญ่โซนนี้ก็จะเป็นลำไยมาก่อนนะครับ แล้วก็ยังเป็นลำไยอยู่ทางก็ปลูกป่าประดงหน่อย ถึงแล้วครับถึงแล้ว ใบดำปีเลยครับ ใบดำปึด สวัสดีครับวันนี้เราออกแปลงกันอีกแล้วนะครับแปลงนี้อยู่ที่บ้านผักกาดนะฮะ ติดชายแดนมากเลยต้น 4 ปี เอาดอกปีแรกหัวมินิสปริงเกอร์ตอนนั้นเรามาเนี่ยใบเขาไม่เข้มนะฮะ เขาแบ่งเป็นสองส่วนทำฐานและแล้วก็ทำก่อนแล้วเดือนหนึ่งกับทำกับทำตอนหลังนะครับใบไม่เข้มแล้วก็ให้เขาใช้ปุ๋ย ที อี ซี เอ นะครับเติมใบแล้วก็ถอยน้ำทีสิบ สิบสองวันนะฮะที่เนี่ยคือแบบไม่ได้ให้น้ำเลยคือดอกมันมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เราเลยให้ถอยทีสิบสองวันเลยครับนี่ครับดูดอก ก็อาจจะมีสั้นนิดนึงเพราะว่าเราดึงน้ำนะฮะ แต่ว่าดอกแปลงเนี้ย มีทั้งสั้นมีทั้งยาว ถ้าเราให้น้ำเร็ว มันก็จะยาวหน่อย ถ้าเราดึงน้ำมันก็จะสั้นหน่อย ต้นพี่เขาแต่งไว้สวยมากครับ แล้วใบก็ไม่เป็น sunburn ด้วยนะครับที่นี่ถอยน้ำที่สิบสองวันไม่เป็นนะฮะ ก็คือถือว่าพอต้นเนี่ยสำหรับแปลงสี่ปีเนี่ย แล้วระบบแปลงเขาค่อนข้างสวยมาก นะฮะแต่งต้นไม่สวย กิ่งนอนกิ่งนอนอันนี้ตั้งอันนี้น่าจะขึ้นมาอย่างนี้ไม่สวยอันนี้เขาไว้ตรงนี้แล้วก็ไปนอนต่อนี่นะฮะ กิ่งนี้ กิ่งกิ่งตั้ง เอากิ่งนอนไว้กิ่งนอนไว้กิ่งนอนไว้ แล้วก็ไปชนข้างบนเขาก็ตัดปลายปุ๊บ แต่กิ่งสวยมากครับ ผมพาดูทั่วๆครับ สวยจริงๆฮะ คือด้วยวิชาน้ำ แล้วเขาใช้ ซี เอ กับบูมพัดมาบวกน้ำตาลด้วยนะครับแต่นี้ดอกเดินดีจริงๆและอากาศที่นี่ค่อนข้างเย็นนะ ตอนนั้นน่ะที่ให้ถอยน้ำที่สิบสองวันน่ะเพราะว่าดอกมันตื้อๆแล้วต้นไม้มันไม่โศกครับ เหมือนที่เนี่ยติดเขาคือเราเราสามารถ อดน้ำได้นานกว่าปกติ อันนี้เอาจะสั้นนิดนึงแต่เราเราก็จะเจอแบบปะปนกันไปนะครับมีสั้นบ้างไม่สั้นบ้าง อ่าอย่างเช่นต้นนี้สั้นนะฮะ น่าจะลืม ตอนนั้นน่ะที่เบาน้ำไว้เป็นเป็นเคสอ่ะน่าจะลืมเนี่ยเพราะว่าหัวน้ำเขาบิดไว้ เราบิดเขานิดนึง อันนี้เลยสั้นไปหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าน้ำที่แบบ เขาเรียกว่าที่เปิดไว้พอดีพอดีก็จะไม่ค่อยสั้นนะฮะ ใบดำดีมากเลยโคตรสวยเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาดูทิศตะวันทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับอ่าเนี่ย ฝั่งเนี้ย คือ ทิศตะวันตกเฉียงใต้ ไม่ว่าด้านไหนใบก็ดำหมดเลยนะครับ นะครับดำทุกมุมสวยจริงๆครับแปลงนี้และดอกดีด้วย นี่ครับไม่ว่ามุมไหนก็ใบดำนะครับ ดึงดอกที่นี่ก็ ซี เอ บุมพัดนะครับ อากาศชะงักนิดนึงแนะนำบวก คูลี่ร้อยหนึ่งแล้วก็ใบดำมากครับ โดยใช้หัวน้ำมินิสปริงเกอร์ก็แปลงนี้ถือว่าเต็มตึกครับ ถือว่าผ่านเลย พี่เจ้าของสวนก็เก่งด้วย หัวน้ำมินิก็คือเขาวางแผนไว้ค่อนข้างดีฮะเข้าน้ำค่อนข้างเก่งแล้วก็กล้าถอยน้ำนานก็ถ้าพี่ๆคนไหนติดขัดอะไรนะครับก็ส่งข้อความมาได้เลยครับหรือว่าจะกิ้งมาหรือโทรมาก็ได้ครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ
Ini yang apa sih namanya? Adalah pokoknya. Adalah pokoknya.